ปริญ ปริญ TV
มาแล้วโอ้โหโอ้โห เรียกกันต่อครับต่อมาโนบิตะชิซุกะ อุ้ยยังไม่ออกครับพวกเราช่วยกันโนบิตะชิซุกะ ยังอีก โนบิตะ ชิซุกะ ว้าว มาแล้วน่ารักเชียว เฮ้ เฮ้ ทุกคน ทุกคนช่วยกันส่งเสียงเรียกหน่อย โดราเอมอน ยังอีกทีหนึ่ง โดราเอมอน สุดท้ายพวกเราโด ราเอมอน
สวัสดีค่ะ วันนี้เธอสองคนมาดูหนังเรื่องโดราเอมอนนะคะ ชื่อตอน โลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะนะคะ เมื่อกี้เขาก็แถลงข่าวไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นรอบกาล่านะ จริงๆเขาฉายตอนวันที่ สาม ตุลาคมนะคะ อันนี้เรามาดูกันก่อนใช่ไหมคะ โอ้โห เป็นไง เมื่อกี้เจอใครบ้างคะ
โดเรมอน
เจอโดเรมอน เจอพี่แป้งด้วยเหรอ พี่แป้งใครคะ
พี่แป้ง
พี่แป้งซีบิงป่ะ โอ้โห
เราเจอชิซุกะด้วย
ขวัญใจของเด็กๆเลย เออ
ไม่ใช่เจอเพื่อนเพื่อนของพี่แป้งด้วยเจอเพื่อนเพื่อนของพี่แป้งด้วย
โอเค ตอนนี้ เราไปเจอเพื่อนๆของพี่แป้งด้วยเหรอ
เจอพี่กิต
โอ้ย
พี่โม
ถอยถอยถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย มองไม่เห็นแล้ว มันไม่โฟกัส โอเค อ่าไม่ต้องถอยไกล โอ้ยถอยถอยถอยเด็กเด็กคึกเด็กคึก ตอนนี้เราก็รอเวลาที่หนังจะเข้าฉายนะคะ เดี๋ยวเราก็นี่ได้บัตรมาแล้วนี่ โอเคห้าใบนะคะ อย่าทำหายนะหายแล้วอดเข้ากันเลยนะ โอเคค่ะ อ่ะเดี๋ยวป้าถือไว้ดีกว่าเดี๋ยวหาย โอเค <laughs> มามานี่เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย โอเคอ่าโอเคอุ้ยเด็กคึกเด็กคึกเจอโดเรมอนโนบิตะชิซุกะใจแอนซูเนโอะสะห้าคนเลยเนาะ
ไม่ได้พี่แป้งซีวิง
เจอพี่แป้งซีบิงด้วยโอ้โห นี่เด็กคึกเด็กคึกอ่าตอนนี้เราก็เข้ามาที่โรงหนังแล้วนะคะบนที่นั่ง วี ไอ พี เลยนี่ชั้นบนสุดเลยอ่ะ นี่ นี่บนชั้นสองเลยนะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราก็รอหนังฉายแล้วนะ เป็นไงเด็กๆพร้อมดูแล้วยัง พร้อมแล้วนะเวลาดูก็อย่าส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นนะ โอเค อ่าเดี๋ยวหนังจบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ เป็นไงบ้างคะดูโดเรมอนแล้วสนุกไหมสนุกไหม
เพลินจนหูอื้อแล้วค่ะ
โอ้โหเสียงมีแต่เสียงเพลงทั้งนั้นเลยใช่ไหมเพราะทั้งเพราะทั้งเรื่องเลย
เพราะว่าลำโพงอยู่หลังสุดด้วย แล้วเราก็นั่งหลังสุดกันด้วย
โอเค
ที่ วี ไอ พี ค่ะ
ที่ วี ไอ พี เหรอคะ
ที่ วี ไอ พี ค่ะ
อ่าฮะ สนุกมากๆเลยเนอะ
สนุกมาหูอื้อมาก
อ๋อโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวปินปินก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายกับมาริยาด้วยนะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ พอแล้วไปแล้วบ๊ายบาย อ่าสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่ได้ดูโดเรมอนโลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะนี่เป็นไงบ้างฮะสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วนะโอเคค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคค่ะ
บ๊ายบาย